มาดูแบบฝึกหัดข้อที่3นะครับเขาให้ทำการแสดงวิธีหาคำตอบนะครับ ก็แสดงวิธีทำนั่นเองครับ เป็นเรื่องของการคูณและหารปริมาตรหรือความจุเหมือนเดิม ฉะนั้นอาจจะสังเกตโจทย์ให้มาบอกว่าเป็นจำนวนลิตรมิลลิลิตรเห็นไหมครับ คูณ 9 นะครับ ฉะนั้นวิธีทำทำยังไงเขาแยกลิตร แยกมิลลิลิตร ฉะนั้นเราทำการตั้งให้ตรงกันกับข้อมูลที่เขากำหนดมานะครับกำหนดมาว่าลิตรใส่ตรงนี้มิลลิลิตรใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขมันคืออะไร ตัวเลขมันคือ 2 ลิตรครับ กับอีก 300 มิลลิลิตร เราก็เอามาใส่ตามนี้ครับ โจทย์บอกว่าคือการคูณนะครับ เราก็ใส่คูณแล้วก็คูณด้วยตัวเลขก็คือ 9 นะครับ ตามโจทย์เป๊ะเลยนะ 2 ลิตร 300 มิลลิลิตร คูณด้วยนะครับ คูณตรงนี้แล้วก็ 9 คูณเลยครับ คูณที่มิลลิลิตรก่อนเลยครับ 9 คูณ 0 ได้ 0 9 คูณ 0 ได้ 0 9 คูณ 3 ได้ 27 นะครับ 3 9 27 หรือ 9 3 27 เหมือนกันนะครับ แล้วเอา 9 นะครับ มีจำนวน 2 ลิตรอีก 9 ครั้งนะครับ ฉะนั้นเอา 9 ไปคูณ 2 ด้วยครับ 9 2 ได้ 18 ครับ ได้ 18 ลิตรกับอีก 2,700 มิลลิลิตรครับ ทีนี้ในส่วนของ 2,700 เนี่ยฮะ 2,000 เนี่ย มันเปลี่ยนเป็นลิตรได้ครับ 1,000 เท่ากับ 1 ลิตร 2,000 ก็เท่ากับ 2 ลิตรครับ ดังนั้นครับ เอา 2 ลิตรมาเพิ่มให้กับ 18 นะครับ กลายเป็น 20 ลิตรนะครับ แล้วเมื่อไปเพิ่มทางนู้นแล้วเหลือแค่ 700 ครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 20 ลิตรครับ กับอีก 700 มิลลิลิตรนั่นเองครับ ข้อที่ 2 ครับ ดูโจทย์ก่อนเลยครับ 24,000 มิลลิลิตรคูณกับ 4 ครับ แน่นอนเลยข้างล่างจะต้องคูณแล้วก็ 4 นะครับ แต่ 24,800 นะครับ เขาให้เราทำการแยกเป็นลิตรและมิลลิลิตร จริงๆแล้วเนี่ย 24,800 เอา 4 ไปคูณได้เลยนะ ได้คำตอบเท่าไหร่ เราเอามาหาลิตรทีหลังก็ได้นะครับ ในทางปฏิบัตินะครับ ในทางชีวิตจริง แต่อันนี้เขาต้องการจะฝึกให้เราทำการแปลงหน่วยนะครับ หรือว่าหาความสัมพันธ์กัน 24,800 เราตัดกันที่ตรงคอมมาตรงนี้เองครับ เราตัดไปตรงนี้เลยครับ ตัดไปที่ตรงนี้นะ เราจะได้ 24 ลิตรครับ 1,000 มันมี 0 3 ตัวฉะนั้นเวลาหารนะครับ มันก็จะนับมา 3 นะครับ ก็จะเป็น 24 เศษ 800 เศษ 800 นี่นะครับ ก็คือมิลลิลิตรครับ คูณด้วย 4 ครับ ข้อนี้ฝึกให้เราหาความสัมพันธ์ของลิตรกับมิลลิลิตรด้วยนั่นเองครับ คือการแปลงหน่วยนะครับ ในส่วนของ 800 เมื่อคูณ 4 ครับ 4คูณ0ได้0นะครับ4คูณ0ได้0ครับ แล้ว 4 ไปคูณ 8 ครับ หรือว่า8คูณ4ก็คือได้ 32 นะครับ หลักของความสัมพันธ์ของการคูณนะครับ สลับตำแหน่งกันได้นะ จากนั้นครูบอกว่า8คูณ4หรือ4คูณ8ได้คำตอบเท่ากันนะครับ และเอา 4 ไปคูณ 24 ครับ 4 4 เท่าไหร่ครับ 16 ดังนั้นใส่ 6 ทด 1 ครับ 4คูณ2ได้ 8 ทด 1 เป็น 9 ครับ โอเคนะ 4คูณ24 ได้ 96 นั่นเองครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับ ก็คืออะไรครับ 3,200 เนี่ย 3,000 เนี่ย ก็คือ 3 ลิตรครับ ฉะนั้นเอา 3 ลิตรมาให้ที่ 96 นะครับ เป็น 97 98 และ 99 ได้ 99 ครับ เมื่อตรงนี้เป็น 99 มันจะต้องหายไป 2,000 ไอ้โทษที 3,000 นะครับ ดังนั้นก็จะเหลือแค่ 200 คำตอบข้อนี้ก็จะเป็น 99 ลิตรครับ กับอีก 200 มิลลิลิตรครับ ข้อที่ 3 ครับ 35 ลิตร 700 มิลลิลิตร หารด้วย 5 นะครับ 35 ลิตร ก็เขียนตรงลิตรครับ 700 มิลลิลิตร เขียนตรงมิลลิลิตรนะครับ หารด้วย 5 ตัวหารอยู่ข้างนอกนะครับ ได้แล้วครับ ดังนั้นเราเริ่มหารนะครับ เวลาหารหารจากด้านหน้านะครับ หรือข้างซ้ายไล่ไปข้างขวาครับ 3 หาร 3 ตั้งนะ หารด้วย 5 นะครับ ไม่ได้ ฉะนั้น 35 เลยครับ เป็นตัวตั้งหารด้วย 5 ครับ 5 คูณ 7 นะครับ 5 คูณ 7 ได้ 35 ฉะนั้นลงตัวพอดีนะครับ 7 5 35 นะ ตรงนี้นะได้ 35 นะครับ มาที่ 700 บ้างครับ 5 หาร 7 ก่อนครับ 5 1 5 5 2 10 2 เกินนะครับ เกิน 7 ไปนะครับ เพราะ 5 คูณ 2 ได้ 10 เกิน 7 ครับ ดังนั้นเอาแค่ 5 คูณ 1 ครับ 5 คูณ 1 ได้ 5 นะครับ แต่เราต้องหาร 7 ฉะนั้นเศษอีก 2 ใช่ไหมครับ ก็กลายเป็น 20 นะ ในหลักถัดไปจะกลายเป็น 20 เราจะหารหลักถัดไปก็คือ 20 ครับ 5 4 20 พอดีเป๊ะนะครับ ฉะนั้นหลักสุดท้ายก็คือ 5 คูณ 0 ได้ 0 นะครับ ก็จะได้ 140 ครับ ก็จะเป็น 7 ลิตรกับอีก 140 มิลลิลิตร เราเขียนคำตอบเข้าไปครับ 7 ลิตรครับ ข้อที่4นะครับ เห็นเครื่องหมายเห็นรูปข้างล่างก็ตั้งหารแน่ครับ มีคำว่าหารอยู่อะไรตั้งครับ 69,378 ครับ เป็นตัวตั้ง แต่ข้างล่างให้เราทำเป็นลิตรกับมิลลิลิตร ฉะนั้นก็ต้องหารด้วยพันก็คือ 3 หลักตัดมาครับ เป็น 69 ลิตร มิลลิลิตร เป็นลิตรนะ ตัดไป 3 หลักเลยนะครับ 69 เหลืออีก 378 เอามาใส่นี่ครับ ใส่ที่มิลลิลิตรครับ เพราะว่าหน่วยมันบอกเราอยู่แล้วครับว่าเป็นมิลลิลิตรนะครับ 378 และหารด้วย 6 ครับ ตัวหารอยู่ข้างนอกนี่ครับ เริ่มหารเลยไปทีละหลักครับ 6 1 นะครับ 6 คูณ 1 ได้ 6 ครับ หมดเลยนะครับ หมดเลยเป็น 0 นะครับ ฉะนั้นต่อไปเอา 6 มาหาร 9 ครับ 6 คูณ 1 ได้ 6 ครับ 6 คูณ 2 ได้ 12 12 เกิน 9 นะครับ ฉะนั้นเอาแค่ 6 คูณ 1 ครับ 6 คูณ 1 ได้ 6 ครับ ดังนั้น เท่าไหร่ถึงจะเป็น 9 ครับ 6 7 8 9 เศษอีก 3 นะ เศษอีก 3 นะครับ เศษอีก 3 ตรงนี้เราจะเอาไปปัดไว้ข้างหน้านะครับ ปัด ขอโทษทีเราจะไปปัดไว้ข้างหลังนะครับ 3 ลิตรก็คือ 3,000 ครับ 3,000 กับอีก 378 ก็เลยกลายเป็น 3,378 นะครับ ที่จะถูกหารด้วย 6 นะครับ จะกลายเป็น 3,378 หารด้วย 6 นะ ก็หารไปทีละหลักครับ หลักแรกเป็น 3 6 หาร 3 ไม่ได้นะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็น 2 หลักเลยครับ 33 ครับ 6 อะไรได้ 33 ไม่มีนะครับ แต่มีที่ใกล้เคียงคือ 6 5 30 ครับ 6 5 ได้ 30 ฉะนั้นเหลือ 3 นะครับ เหลือ 3 จาก 30 เป็น 33 นี่เหลือ 3 แล้วก็ 6 อะไรได้ 37 ตอนนี้เป็น 37 แล้วนะ ตะกี้เหลือ 3 กับ 7 นะครับ เป็น 37 6 6 ได้ 36 ครับ 6 6 ได้ 36 ไม่ถึง 37 ครับ ก็เศษอีก 1 นั่นเองครับ และกลายเป็น 18 ไปแล้วครับ ตอนนี้ในหลักสุดท้ายที่เราจะหารครับ 6 อะไรได้ 18 ครับ หรือว่า 6 หาร 18 ได้อะไรนะครับ 6 1 6 6 2 12 6 3 นะครับ 6 คูณ 3 ได้ 18 ฉะนั้น 6 หาร 18 ได้ 3 เราใส่ 3 เข้าไปนะครับ คำตอบได้ 11 ลิตรครับ กับอีก 563 มิลลิลิตร มาดูข้อที่ 5 กันต่อครับ ข้อที่ 5 ให้เป็นลิตร มิลลิลิตรนะครับ มาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็คูณด้วย 7 ครับ ฉะนั้นเราตั้งคูณกันไปเลยครับ 102 ลิตรครับ 455 มิลลิลิตร ค่อยๆเขียนไปนะ ถ้ามันผิดยังไงเราค่อยมาแก้กันอีกทีนึง คูณด้วย 7 อ่านไปตามโจทย์นะครับ เห็นไหม 102 คูณด้วย 455 คูณด้วย 7 ครับ จากนั้นคูณไปเลยครับ 7 5 35 7 5 35 นะครับ หลักที่2แล้วนะ 7 1 7คูณ5นะ 35 บวกอีก 3 เป็น 38 ครับ 7คูณ4นะครับ 7 ไปคูณหลักร้อยครับ 7 4 28 ครับ บวกอีก 3 29 30 31 เป็น 3,185 เห็นเนาะ เดี๋ยวต้องทำอะไรนะครับ และ 7 ไปคูณ 102 ครับ 7 2 14 7คูณ0ได้ 0 นะครับ ฉะนั้นบวกทดอีก 1 เป็น 1 ครับ และ 7คูณ1ได้ 7 ครับ ได้ 714 นั่นเองครับ แต่ว่าเราเห็นหลักนะครับมิลลิลิตรนะ ที่หลักพันมีนะครับ มีอยู่ถึง 3,000 ฉะนั้นก็คืออีก 3 ลิตร เอาไปบวกที่ 714 อีก 3 ลิตรครับ เป็น 700 เท่าไหร่ครับ 17 เมื่อไปบวกที่ลิตรนะครับ เรียบร้อยแล้วตัวเองก็จะเหลือน้อยลงนะครับ หายไป 3 ลิตรครับ เหลือขอโทษทีต้องบอกว่าหายไป 3,000 สิเนาะ ก็จะเหลือ 185 ครับ ตอบ 717 ครับ 717 นี้เป็นลิตรนะ กับอีก 185 มิลลิลิตร ตรวจสอบนะครับ ให้ถูกต้องอีกทีข้อที่ 6 แล้วครับ ชัดเจนครับ 29 ลิตรกับอีก 368 หารด้วย 8 ครับ แบ่งออกเป็น 8 ส่วนเท่ากันนะครับ หารไปทีละหลักครับ 8 หาร 2 ไม่ได้นะครับ 2 ตั้งหาร 8 2 น้อยกว่า 8 หารไม่ได้ ก็จะต้องขยับไปเป็น 2 หลักเลยครับ ขยับมาเป็น 29 ครับ 29 หาร 8 ครับ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 เศษเท่าไหร่ครับ 24 ไปถึง 29 ครับ เศษ 5 เศษอีก 5 นะ ที่เราจะทำการปัดไปตรงข้างหลังนะครับ เศษ 5 ก็จะกลายเป็น 5,368 ถูกต้องไหมครับ 5 ลิตรก็คือ 5,000 มิลลิลิตร ดังนั้น 8 ไปหาร ข้างหลังเลยครับ หารมิลลิลิตร หาร 5 ไม่ได้นะ 5 น้อยกว่าครับ หาร 2 หลักมาเลยครับ หาร 53 ครับ 8 6 8 6 48 48 นะครับ ก็เศษอีก 5 ครับ 8 6 เขียน 6 ไปก่อน เดี๋ยวลืม เขียน 6 ไปก่อน 8 6 48 นะครับ 49 50 51 52 53 เศษ 5 นะครับ เศษ 5 ฉะนั้นต่อไป 8 จะเอาไปหารที่ 6 ครับ กับอีกเศษข้างหน้าก็คือกลายเป็น 56 แล้วครับ 8 7 56 ครับ 8 7 56 พอดีเป๊ะ ฉะนั้นไม่เหลือเศษนะครับ หลักถัดไปจึงเป็นการหารด้วย 8 อย่างเดียวครับ 8 หาร 8 ได้ 1 นะครับ แบ่งออกเป็น 8 ส่วนนะครับ ได้ 3 ลิตร 671 มิลลิลิตรครับ เอามาตอบคำถามข้างล่างครับ เป็นอันว่าหน้าที่ 131 ก็เสร็จที่ตรงนี้ครับ นะครับ